มีตัวยี่สิบกับสามสิบครับเจ้านาย ที่แถวข้างล่างตัวยี่สิบบาทครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับรายการ มาดูกันครับผมณขณะนี้ผมอยู่บริเวณหน้า นิคมอุตสาหกรรมสินสาครประตูสองครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้านปลาหมึกแห้งครับผม ปลาหมึกยุคเก้าสิบครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ โอ้ยกำลังย่างเลยทีเดียวครับผม คุณพ่อค้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ้าวครับผม อันนี้สมัยเด็กๆนี่ตามงานวัดนะเสียบไม้ขายเลยนะ คุณพ่อค้าไอ้เครื่องรีดนี่แพงไหมครับ
เออพันห้าครับผม
พันห้าเนาะ
ครับผม ซื้อมาประมาณสี่ปีแล้วละครับผม
อ๋อสี่ปีแล้วเนาะ
ครับผมตอนนี้ประมาณเท่าไหร่
ซื้อแถวไหนอ่ะร้านร้านขายพวกอะไร
มหาชัยมีครับผมตลาดล่างมหาชัยครับ
อ๋อมหาชัยมีนะ ตลาดล่างนะครับเพื่อนๆ อืมกำลังยืดเลย
ยืดมากเดี๋ยวมันนั่น เดี๋ยวไม่มีเนื้อให้เคี้ยว
อ๋อเดี๋ยว
จะ ครับผม
เดี๋ยวมันบางไปนะ
บางไปครับผม
เอาพอดีพอดีครับผม
ครับผม
เรียบร้อยหนึ่งตัวครับผม ของเรามีราคาเท่าไหร่บ้างคุณพ่อค้า
มีตัวยี่สิบกับสามสิบครับผม มีสองราคาครับผม
สองราคานะ
ครับผม โอเค แล้วก็พับใส่ถุง
ครับใส่ถุงเนาะ
ครับผม แล้วก็ตักน้ำจิ้มใส่ถุงไหมครับผม น้ำจิ้มใส่ถุง
นี่เป็นน้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้มครับผม ไม่ใช่น้ำจิ้มไก่นั้น น้ำจิ้มปลาหมึกแท้เลยทำเอง
อ๋อทำเองเลยนะ
ครับผม
กลิ่นหอมเลยทีเดียว แล้วก็มีถั่วด้วย
มีถั่วป่นครับผม
ถ้าเกิดคนต้องการเผ็ดเพิ่มเผ็ดได้ไหม
ได้ครับผม ถ้าชอบเผ็ดใส่พริก
ได้เลยนะ
มีพริกป่นด้วยครับผม
โอ้ยให้ถั่วเยอะเลยครับผม
ครับ อันนี้มันเผ็ดอยู่แล้วน้ำจิ้มครับผม ถ้าใครรสจัดก็ต้องเติมพริกครับผมพริกคั่วเอง
ครับ อ๋อ ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยครับผม
ครับ
นี่ครับเพื่อนๆแถวบน สามสิบ บาทครับผม
เดี๋ยวก็จะถามมาว่าแถวไหนแพงอีก
อ่าใช่ แถวล่าง ยี่สิบ บาทครับผม
แถวนี้ถูก
ครับผม คุณลูกค้าเดี๋ยวรบกวนถามอุปกรณ์หน่อยครับพ่วงข้างเราทำมาเท่าไหร่ครับผม
ค่อนข้างซื้อเฉพาะโครงมาสามพันแปดครับผมได้ได้เฉพาะล้อกับโครงครับผม
อ่าฮะ
ไอ้พวกอุปกรณ์ข้างล่างนี้ทำต้องทำเองหมดครับผมอันนี้แผ่นเหล็กนี่ก็ต้องทำเองแผงนี้ก็ต้องทำเองครับผม
อ๋อ ยังยังโค้งนี่เท่าไหร่โค้ง
โครงสามพันแปด
โค้งโค้งโค้งข้างบนฮะ
อันนี้เจ็ดร้อยครับผม
อ๋อเจ็ดร้อยนะ
รวมไฟด้วยครับรวมไฟด้วย
อ๋อรวมไฟด้วยเนาะ แล้วพื้นนะคุณพ่อค้า
พื้นนี้ผมไปซื้อมาจากร้านของเก่าแล้วก็มาทำสีเองครับผมแต่ทำนานแล้วครับผมซื้อแผ่นเหล็กมาครับผม
อ๋อ โอเค เบ็ดเสร็จรวมเบ็ดเสร็จประมาณสัก
ตกอยู่ประมาณหกพันนะครับผมทั้งหมดทั้งทั้งหมดเลยนะทั้งอุปกรณ์ก็ทำครับผม
อ๋อหกพันนะ มีเตาด้วยเดี๋ยวไปดูเตาหน่อย
แล้ว
นี่นะ ใช้เป็นเตางี้ เตางี้เขาเรียกเตาอะไรนะ
เตา
ชื่อมันอ่ะ
เตาอังโล่ละธรรมดานะครับผม
อ๋อใบเท่าไหร่เนี่ยคุณพ่อค้าอย่างงี้
ร้อยห้าสิบครับผม
ร้อยห้าสิบบาทนะ
ครับผม
โอเค
ที่อื่นน่าจะถูกกว่านี้ก็มีนะแต่แต่นี้มัน
อืม แล้วเราจะเลือกแล้วกันเนาะ
ครับผมแล้วแต่เบอร์เพราะของผมใส่ได้หลายเบอร์
ครับ ครับ คุณพ่อค้าเราขายแถวไหนบ้างครับผม
ไอ้ขายอยู่แถวหน้านิคมเจริญศิลป์ธานีครับผมนิคมสินสาครครับผม
อืม โอเค แถวย่านโคกขามนะ
ย่านโคกขามตำบลโคกขามครับ
อ๋อ แล้วเริ่มขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะเนี่ย
สี่โมงเย็นยันเดี๋ยวนี้ก็ขายได้ประมาณถึงสี่ทุ่มครับผมมหาชัยเดี๋ยวนี้ปิดไวปกติขายถึงเที่ยงคืนนะครับ
อ๋อ โอเค ช่วงนี้โควิดนะ
ครับผม
โอเค
กลับไวหน่อยช่วงนี้ครับผม
เดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องขอบคุณที่มาถ่ายทำนะครับครับผม
ครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับรายการมาดูกัน สวัสดีครับผม